สวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีมื้อนี้มีลูกค้าเพิ่นขอเมนูพิเศษนะครับเพิ่นเหมาเป็ดยกโตครับเพิ่นมาจัดเลี้ยงกันครับผม ให้เอาเป็ดไปเฮ็ดให้เอาโตมันไปเฮ็ดอันย้อยว่าซั่นว่าให้เอาเครื่องในมาลาบให้แน่ว่าซั่นครับอ้าวจัดให้เลยครับลาบเครื่องในเพียวๆครับนี่แหละเป็ดตัวหนึงได้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นกึ๋นหรือว่าไตนะครับเนาะ บ้านว่าว่าเอื้อนไตด้วยนี่ ไตเป็ด มันก็คือกระเพาะนี่แหละครับ ผู้เฒ่าพาว่า นี่ครับก็สิกรึบๆแน่หน่อยนะครับเครื่องในเป็ดในตัวหนึ่งก็สิมีกึ๋น มีไส้ครับผม อันนี้ก็เป็น เหนียงหรือว่าหม่องที่มันต่อจากข้อมาครับเป็นเหนียงต่อมาใส่กันกับไตนี่นะครับ อันนี้บ่าวบอยเอาไปทอดเด้อพี่น้องเด้อทอดกรอบๆโอ้ขายดีครับ เมนูขายดีประจำร้านเลย ทอดไส้เป็ดทอดเป็ดรวม นี่ครับ เอามาเฮ็ดลาบก็แซ่บคือกันครับ มันก็เฮ็ดตอนใหญ่บ่ได้ครับนี่มันสิเหนียวแหน่หน่อย มีความเหนียวแต่ว่าคันทอดนี่โอ้กรอบดีคักเด้อ ทีเด็ดเลย นี่ครับส่วนนี้เป็นไส้แท้ครับผม คั่วเบิดสุกี้สุกี้เพิ่นเด้อนี่ ใส่จริงมาด้วยพุ่นน่ะฮอดไส้สุดพุ่นน่ะฮอดดากมับเลยเพีย <laughs> นี่ไส้แท้ครับ หยาบเพื่อนครับต้องเฮ็ดตอนน้อยๆจักหน่อย เราคือจั่งใดบุ คืออยากลาบเครื่องในเป็ดว่าซั่นว่า จัดให้ครับ เฉพาะเฉพาะเหมาโตเท่านั้นนะครับเด้อจั่งสิสั่งได้แบบนี้ เพราะว่าคันสั่งแยกเอาผู้หนึ่งผู้เดียวนี่มันบัดรุ่นมาไปเฮ็ดลาบธรรมดามันสิบ่มีเฮ็ด ให้ผู้อื่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวในชุดลาบสิบ่มีเครื่องในครับผม อันนี้เพิ่นซื้อยกโตเลย จัดเมนูให้เพิ่น มากันหลายคนนะครับเนาะ หยอยเป็ด กับ ลาบเครื่องในว่าซั่นครับ นี่หยอยเป็ดต้องใช้เวลาแหน่หน่อยครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง ลาบเครื่องในซะก่อนครับ อันนี้ตับครับโอ้สดดีครับ สูมีดเลยดึงดังไปวันเยลลี่ ดึงรัดดึงรัดนี่อะไรประมาณนี้โอ้ล้วนออกมาเลยมาเต็มจานมาไงเลยนี่ ล้วนครับบัดที่นี่ ใส่น้ำมันลงไปครับ สูตรของทางร้านน้ำมันนี่ต้องเอาไปทอด เป็นใส่น้ำมันอันทอดบัก พริกกับทอดไอ้ใบมะกรูดนะครับ น้ำมันมีความหอมนะครับนะ แต่บ่แม่นว่าเอามาลวนเป็ดแล้วไปทอดใบมะกรูดเดะ ทอดใบมะกรูดซะก่อน นี่ครับในการผัด ลาบเป็ดสูตรของทางร้านก็สิมีเครื่องสมุนไพรพร้อมนะครับเนาะ สมุนไพรตำใส่กันครับผม ใส่ลงไปครับ ช่วยการดับคาวได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมครับให้ลาบเป็ด ลาบเป็ดก็เลยบ่ค่อยคาวแฮ่งพวกเครื่องในมันนี่แฮ่งต้องใส่ครับ ลงไปเลย นี่ครับ ผัดเอาพอสุกๆเลยครับเด้อ อย่าให้มันสุกลวงสุกเลยให้สุกลวงสุกเลยแข็งกระด้าง เอาพอสุกๆ จักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็มอดไฟเลยให้มันไปสุกต่อมันยังสิมีความร้อนอยู่ในโตมันอยู่ โอ้ยคักอยู่แล้วเนาะ แต่เฮ็ดลาบเนื้อมันใส่เครื่องในก็ยังรู้สึกว่าเครื่องในแซ่บอยู่ อันนี้ก็สิลาบ ใส่แต่เครื่องในเลย เจ้านี้เพิ่นมาประจำนะครับเนาะ ลูกค้าประจำ เราสิรู้จักแล้วเครื่องในแซ่บว่าซั่นว่า สั่งตลาดเครื่องในเลย ทางร้านใส่เป็ด เป็นๆนะครับเป็ดสดๆเลยครับรับซื้อจากชาวบ้านนะครับที่เพิ่น เพาะเลี้ยงแบบวิธีชาวบ้านธรรมชาติธรรมชาติ กินห้ำ กินข้าวปลายกินข้าวเปลือกนี่แหละครับบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะครับเนาะ เนื้อเป็ดก็เลยสิทรง แก่นๆแหน่แล้วก็บ่ค่อยสาบบ่ค่อยคาวปานใด อุดหนุนบ่าวบอยซอยถี่อุดหนุนซอยถี่คาเฟ่ส่ำได้อุดหนุนชุมชนไปนำครับ เอาครับสุกประมาณนี้ได้การแล้ว สิมาเอาลงปรุงเลย ปรุงในหม้ออีกหม้อหนึ่งต่างหากครับเพราะว่าเราสิบ่เอาน้ำมันมาเบิดอะนะถ้าปรุงในนี้เลยสิได้น้ำมันหลายโพด ไปครับ เกลี่ยน้ำมัน ไม่เอา เอาแค่นี้พอ อุจุอุจุ นี่ครับ เอาผัดมาสุกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอย่าฟ้าวปรุงครับจงให้มันสุกไปห้าร้อยบัดนี้ให้มันคายความร้อนออกมาจักหน่อยจั่งปรุงครับ ปรุงตอนนี้เลยเดี๋ยวเครื่องปรุงเราสิสลดมันสิบ่หอม เบิดอายร้อนแล้วปรุงครับบัดนี้ ใส่มะนาวครับ มันต้องเปรี้ยวๆด้วยครับเป็ดนี่ เผ็ดนำเปรี้ยวนำ นี่ครับ ใส่บักนาวบักนาวแป้นนี่แหละครับอันนี้ก็รับซื้อจากชาวบ้านเหมือนกันนะครับเด้อ เพิ่นปลูกขายครับ ก็ดีทั้งสองฝ่ายแหละครับบ่าวบอยก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าตลาด ชาวบ้านเพิ่นก็ได้ในราคาที่แพงกว่าขายให้คนกลางครับ มันบ่หลายต่อนะ วินวินทั้งคู่ อุดหนุนกันไปครับ ผงนัวครับผม เอาบ่ได้ว่ามักรับตาไว้เด้อ ใส่ไปกระชับรสชาติครับ น้ำปลาครับ พริกป่นครับผม นี่ข้าวคั่วครับ เอา เบิดอีกแล้วถ่ายคลิปยามใดเบิดตลอดเลย <laughs> เนี่ยสิได้ขัวใหม่ครับ มันได้ขัวใหม่มื้อละสองรอบบ่ได้ใส่ปุกใหญ่ครับ ที่แรกใส่กระปุกใส่นี่ครับ มัน มันบ่เบิดมื้อเดียวมันบ่เบิดมันเซาหอมครับ ก็เลยได้ใส่กระปุกน้อยแทนกระปุกน้อยแทนก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ มื้อหนึ่งขัวอยู่สามรอบ หอมทุกรอบ โคเลโคเลโคเลครับ สุดๆนะครับ เอา ผู้ใดอยากได้เมนูเหมาจั่งซี้ราคาบ่คงที่เด้อครับเด้อมันอยู่กับเป็ดตัวน้อยตัวใหญ่เป็ดมันตัวบ่เท่ากันเพราะว่ามันซื้อเหมาตัวนะราคามันก็เลยบ่เท่ากัน นี่ครับ แบบนี้เลย เนาะอันนี้เพิ่นก็สิเสิร์ฟได้ให้เพิ่นได้ สองจานสามจานนี่แหละครับเอาแบ่งกันมันจังเห็นมันมาหลายคนเนาะมันสิเดี๋ยวมันบ่ถึงเฮ็ดใส่จานเดียวมันบ่ถึงกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อท่านผู้ชม ลงไปเลย โอ้ แซ่บสมใจเพิ่นแล้วล่ะครับนี่ มันสิได้รสชาติ เข้มๆก็เนื้อเป็ดเด้เพราะว่ามัน มันเป็นเครื่องในเนาะมันบ่ค่อยซึม เครื่องปรุงมันบ่ค่อยซึมเข้า มันมีอยู่ใดมันอยู่ได้เท่านั้นแหละครับนี่ สัมผัสรสชาติได้เต็มๆเลยว่ามันเคลือบอยู่ผิวนอกเนาะ เอา ทีเด็ดครับ นี่มีใบมะกรูดทอดกับพริกทอดใส่เข้าไปนำ เสร็จสรรพเรียบร้อยเมนูนี้ ลาบ เครื่องในเป็ด โอ้หอมห่วยๆเป็นตาแซ่บขนาดครัวเฮากับครัวริมทุ่งเลยครับ ร้านบ่าวบอยอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเด้อ อยู่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมจังไดก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube บ่าวบอยซอยถี่แล้วก็เพจ Facebook ครับผมอ้ายบอยเด้อครับผมเพจไหมสร้างไหมเพจเก่าถึงแบน <laughs> อ่ามาพอดไม่คลิปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ